และนี่แหละครับ ความใฝ่ฝันของผมตั้งแต่เด็กแล้วครับ คือเตียงสองชั้นครับ ดูใกล้ๆกันนะครับ น่ารักมากเลยครับ มีสอง ชั้นล่างนี่เขาทำเป็นแบบให้นั่งทำงานทำอะไรทำการบ้านเด็กๆนะครับ แบบถูกก็เป็นแบบนี้ครับ สองชั้นเหมือนกันครับ โซนนี้คือเป็นเตียงสองชั้นหมดเลยนะครับ นี่ก็เตียงสองชั้นครับ เด็กๆจะชอบมากนะครับ เพราะมันเหมือนกับได้ผจญภัยได้ครับ เตียงสองชั้นแบบนี้ อันนี้เป็นออกแนวไม้ๆ อืม ดูราคา ไม้สนนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ อันนี้น่าจะเป็นที่นอนนะครับ มันก็ต้องซื้อคู่อะครับ เพราะรู้สึกว่าไซส์ของเขามันจะเป็นมาตรฐานของเขาเองนะครับ ผมจำไม่ผิด ไซส์อีเกียนะแต่ถ้าอันนี้จะแพง หมื่นสองเลยนะครับ หมื่นสองเก้าร้อยเก้าสิบ อันนี้ อันนี้หมื่นสอง อืม ทำไมอันนี้มันถูก ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ อันนี้สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ถูกดิ อันนู้นนะแพง เนี่ย แค่นี้เอง หมื่นสองเก้าร้อยเก้าสิบ อันนู้นได้ได้ใหญ่กว่านั้นเยอะแน่ หรือผมเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะครับ เนี่ย ที่นอนครับ ที่นอนก็มีให้เลือกแบบเยอะมากๆเลยอะ เนี่ยนะครับ มีหลากหลายมากเลยนะครับ นอนนะครับ มาดูราคานะครับ แบบเนี้ย น่าจะเป็นแบบยอดนิยมเลยนะครับ เพราะว่าถอดประกอบง่ายครับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ อืม
That's nice and fresh, isn't it?
สวย อันนี้แบบเป็น เหมือนโครงเหล็กนะครับ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ แบบนี้ผมก็ว่า มันเครื่องน่าจะเคลื่อนย้ายสะดวกดีนะครับ อันนี้ อันนี้ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ โครงเตียงนะครับ ที่ผมพูดราคานี้คือโครงเตียง แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบครับรุ่นนี้ครับ เดี๋ยวลองไปดูรุ่นนู้นดีกว่า รุ่นนู้นน่าสนใจ เนี่ย นะครับ มีหัวหัวเตียงแบบสูงๆแบบนี้ครับ ดูราคานะครับ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบครับ เขาบอกว่ามันจะเนี่ยครับ สลับหัวเตียงได้ครับ นี่มาดูอันนี้ครับ อันนี้แพงขึ้นไปอีกครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็สวยดีนะครับ ผมว่าสวยเลย จะมีโครงเตียงแบบนี้นะครับ ยังมีอีกเยอะเลยครับ เตียงเนี่ย ก็มาดูกันเองนะครับ ที่อีเกีย